เมื่อวานเหรอครับก็เป็นการคดีอาญาครับ
ใช่ครับ
ฟ้องร้องหมิ่นประมาทครับผม
หมิ่นใครคะ
เอ่อน่าจะน่าจะ เร็วๆนี้แหละน่าจะรู้แต่ว่าก็ยังยังไม่ขอระบุว่าเป็นใคร แต่ว่าก็เป็นเป็นบุคคลที่ที่แบบว่าไลฟ์สดให้เราทำให้เราเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงอะไรอย่างนี้นะครับ
เป็นคนที่เราเคยให้อภัยมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
<laughs> เป็นคนคนหนึ่งนั่นแหละมันมีมันมีไม่กี่คนที่มาไลฟ์สด อ่าพูดจาใส่ร้ายป้ายสีเราอะไรเงี้ยครับมันก็ชัดเจนอยู่
ครั้งนี้ทำไม
เพราะว่าตอนแรกตอนแรกเขานึกว่าเป็น ภรรยอดีตภรรยา
อ่า <laughs> จริงๆแล้วผมก็ผมก็ไม่ค่อยฟ้อง ผมไม่เคยฟ้องแฟนคลับ ไม่เคยฟ้องอ่าหรือไม่แฟนคลับที่เป็นคนทั่วไปในสื่อออนไลน์ผมไม่เคยฟ้องใครเลยนะครับนอกจากนอกจากจะเป็นคนบุคคลสาธารณะที่มีแบบว่าชื่อเสียงหรือแบบว่าเป็นอินฟูที่ที่พูดแล้วทำให้คนเชื่อตามนั้นอ่ะอันนั้นผมจะฟ้องครับเพิ่งเพิ่งเคยฟ้องคนครั้งแรกครับ
ตอนนี้ที่เราตัดสินใจที่เราที่เรายังไม่กล้าบอกว่าเป็นใครเพราะอะไรคะ
อ๋อก็มันมันมัน
เพราะเดี๋ยวคนสับสนคนงงว่าตกลงฟ้องใคร
ใช่ครับเดี๋ยว จริงๆแล้วก็ เอฟ ซี น่าจะรู้พอสมควรอยู่แต่ผมไม่อยากบอกว่าใครเพราะว่าก็ลดลดความขัดแย้งเนาะซึ่งความขัดแย้งมันก็เกิดมาตลอดปีหนึ่งแล้ว ซึ่ง ตลอดตลอดเวลายังอย่างตอนนี้ก็ยังไม่หายก็เลยก็เลยไม่อยากพูดอะครับว่าเป็นใครแต่ เอฟ ซี น่าจะรู้อยู่ครับไม่มีเพราะคลิปมันก็เยอะอยู่อะครับ
ตอนนี้
โรงแรม
ที่เราไปนอน นอนเมาแล้วเราแบบโดนโดนถ่ายกล้องวงจรปิดอะ
นอนเมา
มันเกี่ยว
อ๋อไม่ไม่ใช่เรื่องนี้ครับ เรื่องนี้มันนานแล้วครับผมเป็นเป็นการเป็นการพูดจาที่เป็นการไลฟ์สดพูดที่พูดเรื่องที่ไม่ใช่ความจริงครับว่าว่าว่าเราไปทำพฤติกรรมที่ไม่ไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยอะไรอะไรแบบนี้ครับ
แต่น่าจะเป็นคนดักคนเก่า คนเดิมที่เคยมีปัญหากัน
น่าน่าน่าใช่นะฮะ
จุดที่ทำให้บิ๊กรู้สึกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราต้องฟ้องแล้วแหละ
อ่า
เพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ก็เสียหายค่อนข้างมากเพราะว่าหนึ่งแหละครับผม ผมเปิดทั้งผับทำทั้งคาเฟ่ทำทั้งค่ายเพลงซึ่งผมก็มีลูกน้องที่ต้องดูแลพนักงานที่ต้องดูแลเยอะแล้วก็ความเชื่อถือของเรามันก็ลดลงงานพรีเซนเตอร์เรามันก็กระทบกับแบรนด์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม
สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเราไม่โอเคเลยเราทนไม่ได้เราเอาเรื่องแน่นอนคือเขาพาดพิงเรื่องอะไร
โอ้เรื่องเยอะอยู่นะครับ เรื่องเรื่องเพศสภาพของเราด้วยเรื่องการที่เราจะไป เอ่อมีการที่เราจะไปที่ไหนหรือไปกับใครเมื่อที่ผ่านมา ถึงถึงแม้จะเป็นหรือไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ไม่มีสิทธิ์จะพูดเรื่องเราของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม เสียมากๆครับ
อันนี้อันนี้เราฟ้อง
<laughs> ไม่ไม่คุยครับคุยไม่ได้
อันนี้เราฟ้องอะไรบ้างฟ้องแพ่งด้วยไหมเรียกร้องค่าเสียหายด้วยฟ้องอาญาด้วย
<laughs> ครบชุดครับฟ้องครบชุด
ก็คือหมิ่นประมาทแล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายด้วย
เรียกค่าเสียหายเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ ห้าล้านครับ
ห้าล้าน
ฮะ ไม่ครับเอาเอาให้ถึงที่สุดครับ
ถ้าเขามาขอไก่เกลี่ย
ที่หัวเราะ
ไก่เกลี่ยก็ก็ก็ลองดูว่าจ่ายได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ที่หัวเราะยาวๆนี่คืออะไรคะ
เมื่อวานเหรอครับอ๋อดูหนังตลกก็เลยหัวเราะ
ไม่ได้หัวเราะแบบมีนัยยะอะไรกับใครใช่ไหม
อันนี้คนก็สามารถคิดไปได้หมดเนาะแต่จริงๆแล้วผมก็หัวเราะในแบบว่าเราอารมณ์ดีเราดูคลิปติ๊กตง ติ๊กต็อก มาเราก็อยากหัวเราะอะไรเงี้ยนะครับ ตีไปเลย พวกคุณตีอยู่แล้วนี่
นี่ถามถามอีกเรื่องหนึ่งที่ที่เราไปหาลูกหน้าบ้านแล้วภรรยาโพสต์เกี่ยวกับกล้องวงจรปิด
ก็วงจรปิดอ๋อจริงๆแล้วผมไม่รู้ว่าใครโพสต์เนาะซึ่งก็วงจรอะไรอะไรเหล่านั้นน่ะคือถ้าเกิดเรา เราจะเห็นได้นอกจากคนเป็นเจ้าของกล้องเอาออกมาเท่านั้นมันก็ต้องเป็นเจ้าของกล้องแต่ผมไม่สามารถบอกว่าใครเป็นคนออกมาแต่ผมก็ได้โพสต์ไปว่าไม่พอใจว่าทำไมถึงได้เอาภาพวงจรปิดที่เป็นเราและรถรถของเราแล้วก็ทีมงานของเราเอาไปลงโซเชียลซึ่งมันก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับตามตามตามจริงเนาะแต่ก็ไม่ได้เอาเรื่องเอาราวอะไรแต่ว่าเพียงแค่บอกว่าอย่าทำอีกครับเพราะมัน
เราคิดว่าเขาทำเพราะอะไรอะคะเจตนา
<laughs> อันนี้ก็ไม่รู้จริงๆครับเพราะว่าผมก็งงเหมือนกันว่าเราก็ไปรับไปส่งลูกตามปกติแต่ว่าทีนี้ภาพวงจรบอกว่า เนี่ย เราไปอุ้มลูกรับลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ออกไม่หมดอ่ะสิ
อ่า
ตอนสุดท้ายทำไมไม่ออกมาด้วยล่ะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันมันออกมาแค่ตอนนั้นแต่ตอนที่ผมอยากให้เห็นก็ไม่เห็นเอามาโชว์เลย
ตอนที่เขาไม่ออกมาคือตอนไหนคะ
ตอนที่ลูกไม่อยากกลับบ้านวิ่งกลับมากอดพ่ออะไรอย่างเงี้ยแบบ
ทุกวันนี้ยังเจอลูกยากขึ้นไหมคะหรือว่ามีเงื่อนไขอะไรที่ในการไปเจอลูกแต่ละครั้งมันยากขึ้นกว่าเดิมไหม
มันไม่มีอะไรซับซ้อนนอกจาก
คนกลาง
อืม คนกะคือผมติดต่อใครไม่ได้เนาะอย่างที่แบบ ซับซ้อนก็ติดต่อใครไม่ได้
แล้ว
เวลาเวลาไปรับลูกต้องติดต่อผ่านพี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ทั้งที่เขาก็ on social
ใช่
เขาบล็อกเบอร์เราเหรอคะ
ใช่ครับป้าเขาก็บล็อกบล็อกบล็อกช่องทางติดต่อของเราแล้วก็สั่งว่า ติดต่อผ่านแม่บ้านเลยหรือพี่เลี้ยงเลยอะไรอย่างงี้โอเค
เรา
เรา
เป็นการกีดกัน
เราไม่อยากพูดคำว่ากีดกันเพราะว่าก็ให้ให้ให้ เอฟ ซี คิดเอาเองแต่จริงๆเราเราไม่อยากไม่อยากบอกว่ากีดกันมากให้เพราะว่าถ้าเกิดเราพูดปุ๊บก็หาว่าเราพูดเยอะไม่หยุดสักทีอ่ะวันนี้อย่างวันเนี้ยพูดอีกทำไม
อ่า
ต้องพูดนะครับเพราะว่าทุกคนถาม นะฮะไม่ใช่วิ่งมาพูดเอง
ที่เขาบล็อกเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องที่เราประกาศขายบ้านไหมคะ
บ้านเราอ่ะจะบล็อกเราเพราะเราขายบ้านเตียงก็ไม่ถูกเนาะจริงๆแล้วถ้าเกิดผมไป ไปขายบ้านเขาอ่ะโอเคถูกต้องแต่ว่าอันนี้บ้านตัวเองแล้วยังมาโดนด่าอีกก็งงอยู่ครับ
ตอนนี้เออ
รถคันไหนฮะ
ขายเออขายอะไรบ้างตอนเนี้ยขายบ้านขายรถ
อ๋อ <laughs> มันไม่มีเงินกินข้าวอะครับมันหิวข้าว
แล้วก็ขายที่ดิน
ขายที่ดิน
ที่เชียงใหม่ที่ไหนนะ
ใช่ไงพี่ผมโดนรถพรีเซนเตอร์ไม่มีใครจ้างงานผมผมก็ต้องขายรถขายบ้านกินสิ
เขาบอกว่าเราเอาไปทุบกับบาร์โฮส
<laughs> ไอ อะไรนะ
สรุปขายบ้าน
ธุรกิจไง
อ๋อเราเราเปิดบาร์โฮส จริงๆแล้วเราก็กำลังขยับขยายสาขาอยู่เพราะว่าสาขาของเรามันมันคนมันแน่นทุกวันก็อาจจะมีส่วนนะครับ ใช่นะจะเอาเงินไปทุ่มผู้ชายอีก
แต่กับภาพที่เราแบบชอบทำเหมือนเลียนแบบกันอะไรอย่างเงี้ยว่าอันนี้เจตนาคือเราตั้งใจหรือยังไงครับเพราะต่างฝ่าย
เลียนแบบกับกับคนอื่นอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ใช่กับคน
มันเธอถ้าเธอเป๊ะฉันก็เป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วจริง อ๋อจริงๆแล้วคนก็พยายามจะจับจ้องอยู่แล้วความบังเอิญมันมีอยู่แล้วชีวิตผมแค่งานผมก็เหนื่อยมากๆแล้วถ้าจะไปโฟกัสก๊อปปี้คนอื่นโอ้ยไม่ไม่มีทางครับ
เธอแปรงฟันฉันก็แปรงฟันเธอไปเที่ยวฉันก็ไปเที่ยว
อืมทุกคนก็ต้องแปรงฟันอยู่แล้วเนาะพี่ตื่นขึ้นมาใช่ปะ
เออ
อืม
ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำเพื่อแบบ
ไม่ไม่ไม่ครับ
ไฟกับใครใช่ไหม
ไม่ครับทุกวันนี้ไม่มีศัตรูกับใครครับรักทุกคน
อ่า
ไม่มีศัตรูแต่เขามีข่าวดีนะครับเรายินดีกับเขาไหม
ใครใครใครดีเราก็ดีด้วยจริงๆแล้วเราอยากให้โลกนี้มีความสุขทุกๆคน โลกแห่งความสีชมพู แม้ตัวเราเองเราก็อยากอยากสีชมพูเนาะแต่ว่าเราอาภัพรักเราก็เลยต้องอยู่แบบนี้
ก็คือยินดี แทนคำยินดีกับงานแต่งของเขา
ครับอะไรนะฮะ
ได้แสดงความยินดีกับ
เออ
อ๋อไม่ไม่ได้ไม่ได้ดูข่าวเลยครับ
ก็คือไม่รู้ไม่รู้หรือว่ารู้แต่
ก็เห็นเห็นอยู่เห็นเห็นอยู่ครับเห็นเห็นอยู่
อ่า
เขาไม่แต่ไปเที่ยว
ใช่ไปช่วงนี้ทำงานเยอะเที่ยวเยอะ เห็นข่าวก็กดไลค์ให้ให้ทุกๆคน
อ่า
ถ้าเป็นเรื่องที่ดีนะนะครับ
เอาก็
แต่ทางผู้ชายคนใหม่ของอดีตภรรยาค่ะเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้จะมาแทนที่พ่อใคร
อ๋อก็ดีแล้วครับจริงๆจริงๆแล้วถ้าพูดถึงเรื่องลูกผมเนาะคือลูกผมอยู่กับใครผมก็อยากให้ ให้คนที่ดูแลลูกผมอะมีความสุขมากที่สุดเพราะถ้าเกิดลูกเราอยู่กับคนคนไหนแล้วเขามีความทุกข์หรือเอ่อกินไม่อิ่มนอนไม่หลับลูกเราก็ต้องรับผลกระทบตรงนั้นเนาะจริงๆแล้วก็ดีแล้วครับ
จริงๆเรากลัว
อืม
บรรยา
เรื่องนี้ในอนาคตไหมเกี่ยวกับ
ที่มันจะส่งผลกับลูกอะค่ะพอบรรยากาศคุณพ่อคุณแม่เป็นแบบเนี้ย
จริง อ๋อ จริงๆแล้วผมก็เติบโตมาในครอบครัวที่ไม่มีพ่อแม่แม่เลยนะครับผมก็ยังอยู่ตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นแล้วลูกผมก็ต้องหัดเรียนรู้แล้วก็แข็งแกร่งเหมือนผมให้ได้นะครับ
เราอยากจะบอก
เชื่อมั่นในตัวลูกเราว่า
เราเชื่อมั่นว่าลูกเรามันก็เหมือนเราแน่นอน อาจจะเก่งกว่าเราก็ได้ ลูกนี่แหละอาจจะมาปราบเราเองในอนาคตนะครับ
เราอยาก
ยินดีครับยินดียินดี
เราอยากเราอยากสื่อสารอะไรกับเขาไว้ตอนนี้ไหมเผื่ออนาคตกับลูก
สื่อสารหาใครครับหาใครครับอ๋อหาลูกก็บอกลูกไว้ว่า
ใช่ ถ้าเกิดเขาได้ย้อน
ถ้าลูกอยากรู้อะไรลูกก็มาเปิดดูย้อนหลัง YouTube TikTok เลย
กลัวเขาจะเห็นอย่างอื่นนะสิ
อืม
แต่ว่าตอนนี้เราใจร่มแล้วใช่ไหมเพราะว่าได้ทำเรื่องอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
ใจร่มแล้วครับ
เออจะมีนัดเจอกันเมื่อไหร่ยังไงครับ
เจอใครครับ
ที่ที่เราฟ้องอ่ะเขามีนัดไกล่เกลี่ย
อ๋อต้องต้องต้องรอศาลท่านท่านแจ้งมาอีกทีหนึ่งครับ
ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดวันใช่ปะ
ยังครับ
อันนี้ห้าล้านนี่คือเรากะว่าได้แน่นอนใช่ไหม
มั่นใจชัวร์หลักฐานเด็ด
<laughs> ผมผมก็ชัวร์ถ้าผมไม่ชัวร์ผมก็ไม่ทำครับอืม
แต่ถ้าเกิดเขาไกล่เกลี่ยหรืออะไรเงี้ยยอมความได้
ลดราคาได้ครับลดราคาได้
อ่าแล้วได้ให้เท่าไหร่อ่ะ
มาเดี๋ยวอยู่ที่อยู่ที่อยู่ที่อารมณ์วันนั้นด้วย
อ่าได้
จะเอาเงินไปทำอะไรครับ
ครับเอาไปเก็บไว้ให้ลูกครับ
อ๋อ
เพราะว่าลูกต้องเรียนหนังสืออีก